ชายเลิฟนอนขัดอยากกลับบ้านแล้วนะแม่ FC เท้าแอวเงา พาพอดพาปืนแต่ดึกเพิ่นว่าอุ๊ยอุ๊ยละ อุ๊ยละค่อยได้จ้อยค่อยได้จ้อย ค่อยได้แล้วค่อยได้แล้วช็อตหนึ่งจ้าบาดนี้ ปวดแล้ว <laughs> คือเหตุใด มุละ อุ้ยละอุ้ยละ อุ้ยละ เลิฟทำได้อะไรที่เลิฟทำไม่ได้ได้หมด พวนพวนย่องอีกย่องอีก เบอเสียใจ นี่ เอาไม่เบิ่งกันนะนอนเบิ่งนอนลงไหมนอนลงไหมเลิฟ เอานอนลงไหมเร็ว นอนลงไหมเร็ว เสียใจบ่หอด อ้าวหอดเวลาเลิกโรงเรียนแล้วจ้า รองประธานบอกว่ากลับบ้านได้ มากับมาก่อนหมูกลับกับสิกลับก่อนหมูค่ะ พวนพวนบ่เนี่ยก็บ่ได้ เลิกแม่นบ่มันวะ โอ้ยบ่ให้คนเห็นทางงามเขาเลยบัดนี้เขาลบทิมว่านั่น พวนพวน เอาเลยพี่ฟ้าเอาเลยพี่ฟ้าเออนั่น นี่พี่ฟ้าวานเลยค่ะบานนี่ โอ้ยนางเอาขาข้างหน้าไปเถอะแม่ เลิฟมีลูกเล่นแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เราได้ไปหนึ่งช็อตนะแม่ๆนะ นอนหลับแล้วชายเลิฟนอนรอแล้วนะคะตอนนี้รอกลับบ้าน มันเมียนเวลาเลิฟ โอ้โหดูนอนหายใจแรงมากเลยนะ
ย่าหวานหนึ่ง แม่กรีดหรือแม่อีดอกย่าหวานหนึ่งกล้วยหนึ่ง
โอ้เท้าเอวเง่า มีความสุขก่อนกลับบ้านนะ
กล้วยหนึ่งบอก
เบิ่งเบิ่งโอ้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  โอ้โห ที่หอบดินใส่แล้ว ที่หอบดินใส่แล้วเรารู้ทันนะ ที่เสกทรายใส่แล้วโอ้โห โอ้โห ใช้เลิฟหุ่นกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้โห ทางนู้นนะเด็กๆบรรยากาศนะคะ ปูน พี่ฟ้า ที่ฟ้าฟาดมากเลยค่ะวังหนึ่ง หนูอยากกลับบ้านหนูอยากกลับบ้าน แม่นบอเลิบ โอ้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 โชโอ้โช ใจเจอ เฮ้ยเฮ้ยกราบเบอร์กราบกราบเร็วกราบกราบกราบเออกราบเออกราบเร็ว เร็วกราบเร็ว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  เอาคอยจะถือก้อนมู อุ้ยอุ้ยละ อุ้ยละ อุ้ย นิ่งนิ่งไปสักระยะหนึ่งแล้ว นิ่งแล้วนะคะนิ่งแล้ว อุ้ย เรามาดูเท้าแอวยาว คนขี้ขาน อยากกลับแต่เฮียน แม่นบอ แม่นบอใช่หรือ โอ้โหโอ้โห <laughs> ไม่แก๊สมึงไม่แก๊ส เอาข้างไว้ <laughs> โอ้ยเบิร์ <laughs> มึงนึงแหม่พ่อเจ๊กคนจะยิ่งเก็กมองง่าหน่อยแหม่แม่นหักละติ อีหลีใด อีหลีใดก็บ่แม่นเปลือกมันหักนี่ละติเขายินแก๊กบางไงเลยบางนึงน่ะ เขาก็ตื่นเบิดแก๊กเพิ่นว่า เอาไหมเอาไหมนั่งลงนั่งลงเร็วๆ ได้กลับบ้านแล้วเร็วๆ แต่ว่าเสกไส้ชนิดใดบ่มีไส้ แบกมองนี่นี่ล่ะ นี่แหละครับเสกบ่มีไส้ครับเสก แบบเสกทิพย์ นี่เสกทิพย์จือบอ โอ้โหเท้าเอวเงา
ใช่เลิฟเกิดอาการนะครับ
คึกคักอย่ากลับบ้านครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาอีกครับ อาจารย์ ท่าสวยครับท่าสวย โอ้โหโอ้โหพูดแล้วโอ้ยเบิ่งขาบข้าวเจ้าของน้ำบาทนี่ เท้าเอวยาว เฮ้ยกราบเลยกราบกราบกราบ กราบน้ำเลยเร็ว
ใช่เลิฟ action ให้แม่ซีดู
เร็ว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 สิกลับบ้านแล้วพ่อแจ๊กกลับบ้าน โอ้โหโอ้โหเออเออ โอ้โหพี่ฟ้าไหมพี่ฟ้าก็คือขนองคือกันได้ป่ะนี่ หอดเวลากลับบ้าน
Action ไปใช้เลิฟเร็ว
action โอ้โห action
สั่งได้กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้
ดีเด็ดอีกเด้อ
เจ้าคือเด่นแต่ฐาน
สองคนเท่านี่ล่ะเลิฟ บ่ต้องให้พ่อเจ๊กกับแม่ไพ่เจ้าดังดอกเขาดังสองคนเท่านี่ล่ะ
มึงละ มึงทานางแหมมึงทานางแหม
Action เร็วๆ action เอา action ก่อน ทำไมไม่ action ล่ะลูก
Action
เอา action ก่อนเร็ว
เสียกสายทิพย์นะคะ
แม่สิผ้าอะไรออกสเก็ตข้าวอีกอ่ะนั่งลงนั่งลงใช้เลิฟนั่งลงโอ้ลูกโอ้
กราบเออกราบกราบ กราบอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
ใช้เลิฟนั่งลงลูกนั่งลงอ่ะนั่งลงครับนั่งลง เออนั่งลงครับนั่งลงอ่ะนั่งลง
นั่งลง พี่ฟ้าออกอีกแล้วจ้า
นั่งลงครับนั่งลง
โอ้โห โอ้โห อันนอนเจ็บๆนะชายเลิฟนอนเจ็บๆ
คือบ่นั่งล่ะครับ
ตอนถอดเวลายังเมื่อยอยู่ค่ะ <laughs> นั่งลงเลยชายเลิฟนั่งลง
เอาเร็วแม่สิพาออกโทรทัศน์นั่งลง
ไอ้โจ ออกโทรทัศน์มึงได้อีกเหรอแม่
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเอาอีกเอาอีกเตะแล้วอะเตะซ้าย เอาแม่ เตะไม่เลิฟไอ้โจนี่เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ถ้าเท้าเอวยาว
นั่งลงนั่งลงลูกหน่อยนั่งลงนั่งลง
นั่งลงสวยๆ
นั่งลงครับนั่งลง
โอ้ยเบิ่งในกล่องจะได้คือพ่อใหญ่จีคักๆเถอะเนาะ พ่วนพ่วน
เท้าคำลวงเอาเท้าคำลวงนั่งลง
อ่ะนั่งลงค่ะนั่งลง อ่ะนั่งลงเจ็บๆเร็วนั่งลง
มาค่ะมานี่นะคะออเดอร์ที่เหลือนะคะเด็กๆอยากกลับบ้านแล้วค่ะมา เด็กๆอยากกลับบ้านแล้วนะคะแม่ๆคะ
โอ้โห ชายเลิฟมีท่าเด็ดนะคะชายเลิฟ
เหลือ72มัดกินนารี
อยากกลับบ้านจนโชว์ท่าเด็ดนะคะแม่แม่จ๋า
เด็กๆอยากกลับบ้าน
โอ้ยเจ๊ เตะเจ้าของเราไม่แก๊สจะพอเบิ่งเลิฟเนาะ โอ้ย
ป้าอยากกลับบ้านแล้วสัน พี่ป้าขอเสียงแน่ ป้าเอ้ย
โอ้งูเขียวออกแล้วครับงูเขียวออกแล้ว โอ้โห
มันเฮ็ดอีหยังใช่เลย
จักดอกทาเขาหลายอีหลี ทาไม้หลายอีหลีโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห นะคะบรรยากาศก็ใกล้จะเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ ชายลืบก็หงุดหงิดโวยวายกับเพื่อนเลยนะคะ ดูนะเด็กๆแต่ละคนก็อยากกลับบ้าน คึกขนองชายลืบท่านเดียวนะคะ นะเอาชายลืบ เอาอีกท่าหนึ่งเลยเร็วๆๆๆ โอ้โห ติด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 อะโบกโบกโบกเลยเร็ว โบกขี้ดินนี่ล่ะมันว่า โอ้ยใจเลิฟใจเลิฟเดี๋ยวกลับบ้านเร็ว เลิฟเลิฟเลิฟกลับบ้านเร็วเร็ว เร็วเอาบอกว่าให้กลับบ้านนอนเฉย บอกว่าจะกลับบ้านนอนเฉยเลยนะดู โอ้นอนตดซ้ำละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อเอื้อเอื้อพ่อเจ๊กมาเร็วเอื้อเอื้อ เอื้อพ่อเจ๊กมาเร็วเอื้อ เอื้อเอื้อพอมาเร็วเอื้อ
กลับบ้านบ่
เอ้ยกลับบ้านบ่พนันเหลือกตาหนึ่งมงกงใส่พ่อเจ๊กอยู่ <laughs> ได้กลับบ้านแล้วมุนอกโลกครับผม โอ้โห ได้กลับบ้านกันแล้วนะคะก็ฝากคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของชายเลิฟเท้าเอวยาวเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่อง Family แสนคูณเราด้วยนะคะ Family แสนคูณนะเปลี่ยนอีกแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณการชมคลิปวิดีโอนี้ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ